สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ modify นะครับเครื่องเสียงนะครับ นี่ครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับแต่ว่าต้องเสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้ผมทำมานานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปนะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เราจะมา modify นะครับ นี่ครับเราจะมาใส่ไมค์นะครับผมผมว่าตัวนี้เป็น มิกแยกนะครับผมเดี๋ยวผมจะฝัง ตัวแจ็คไมค์นะครับเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ ไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวาหรือไม่ก็ตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพื้นที่ก่อนนะครับ ว่าจะใส่ตัวไหนนะครับเดี๋ยวลองไมค์ดูครับผ่านมิกนะครับผม ทดสอบทดสอบทดสอบ ก็เสียงดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ครับเป็นตัว นี่ครับเป็นตัวปรับ ปรับไมค์แล้วก็ ปรับตัวไมค์นะครับไมค์สองตัวนะครับผม ใช้แทน ใช้แทนตัวนี้นะครับนี่ครับ เพราะว่ามันต่อสายเกะกะนะครับผมเคลื่อนย้ายยากนะครับผม ก็จะใส่ตัวนี้ เราก็จะดูอีกทีครับว่าจะใส่ เบสกลางแหลมหรือเปล่านะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นไฟบวกลบกาวนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ก็เบสกลางแหลมเป็นไฟ ดี ซี นะครับ บวกลบธรรมดานะครับผม เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเสียงไมค์จะโอเคหรือเปล่าครับว่าจะ ใส่เฉพาะชุดนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองทำดูนะครับผมว่าเสียงจะ work ไหมถ้า work ก็เอาแค่นี้นะครับผม โอเคครับ ลองต่อเลยนะครับ ตัวนี้มันใช้ไฟ บวกลบกาวนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ใส่ไฟจากหม้อแปลงได้เลยนะครับ เราจะใส่สิบสองโวลต์ก็ได้นะครับผมหรือว่าใส่ตัว เก้าโวลต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะแปลงเป็นสิบสองโวลต์เองนะครับเพราะว่ามันจะมี regulate ของมันนะครับ นี่ครับหรือเราจะดูข้าง ถัง C ก็ได้นะครับนี่ มันจะเขียนว่ายี่สิบห้าโวลต์ก็คือไม่เกินนะครับผม จริงๆหลักๆตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับเป็นตัว หม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงเก้าโวลต์ เอ ซี นะครับผมบวกลบกาวนะครับ ก็จะแปลงเป็น จากเก้าโวลต์ เอ ซี เป็นสิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับก็จะใกล้เคียงอยู่ก็พอใช้ได้ครับเดี๋ยวมาลองดูครับว่า จะมีเสียงรบกวนหรือเปล่านะครับ ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณ ด้านหลังเครื่องนะครับผมเดี๋ยวถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับเดี๋ยวถอดสายออกก่อน ตัวนี้เป็นตัวซับบูฟเฟอร์นะครับเดี๋ยวแกะออกเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นด้านในนะครับ ก็จะสั้นนิดนึงครับ โอ้โห อ๋อ เป็นแจ็คนะครับผม เดี๋ยว อ่า เราจะ ทดสอบเสียงไมค์ก่อนดีกว่านะครับ ว่าเสียงไมค์จะ work ไหมนะครับ ไอ ซี Regulate ขยาย บอร์ดเล็กลำโพงสี่ดอกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็น ด้านในตัวแดงๆนะครับ จะเป็นแผงบลูทูธนะครับผม แล้วก็ใช้ ไอ ซี Regulate นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับผม นี่ครับ เป็นตัว supply นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า จาก สิบสอง โวลต์ เหลือ ห้า โวลต์นะครับผม ตัวนี้เป็นบอร์ดขยายเสียงเบสนะครับ ด้านในสุดก็จะเป็นตัว มืดหน่อยนะครับผมนู้นข้างในนะครับ ที่เป็นถัง C นะครับ เขียวๆนะครับ เป็นเป็นขยายนะครับ ขยายเสียงกลางนะครับผม ต่อไปเราจะมาต่อลองเสียงไมค์ดูนะครับ ผมจะผ่าจุดไหนดีนะครับ เดี๋ยวน่าจะผ่าด้านหน้าด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปแกะด้านหน้าด้วย สรุปว่าพื้นที่มันแคบนะครับผม เดี๋ยวเราแกะ ด้านหน้าด้วยนะครับ เพราะว่า แหล่งจ่ายไฟเราอยู่ด้านหน้านะครับ เรากีไม่ถึงนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นหกนิ้วสองดอก แล้วก็สี่นิ้วอีกสองดอกนะครับผม นี่ครับ นี่เอาออกไปก่อนนะครับ เกะกะ แกะไปสองฝั่งเลยนะครับ โอเคครับ จะได้โล่งๆ เดี๋ยวประกอบใหม่นะครับผม ลำโพงบลูทูธเสียบปลั๊กนะครับผม ตัวนี้ไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ นี่ครับดูข้างในนะครับ นี่ครับเป็นบอร์ดขยายเสียงกลางนะครับผม ตัวนี้ขับสี่ดอกนะครับ ตัวนี้เป็น supply อ่าสิบสองโวลต์ ตัวนี้ดอกเบสสิบนิ้วหนึ่งดอกนะครับผม นี่เป็นลำโพงอยู่ด้านข้างนะครับ สี่นิ้ว สองฝั่งนะครับผม เดี๋ยวเรามา ถอดสายเดิมออกก่อนนะครับ ตัวนี้ผม เคยต่อไปแล้วนะครับเราถอดออกไปเลยนะครับเส้นนี้เราไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อใหม่นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดู ขั้วของ ตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่าเก้าโวลต์นะครับ ก็คืออ่าตัวสายสีน้ำตาลสองเส้นนะครับผมจะออกมาเก้าโวลต์สองเส้นนะครับผม ส่วนสีขาวเนี่ยจะเป็นศูนย์โวลต์นะครับผม จะเป็นศูนย์โวลต์นะครับ วิธีการต่อเราก็ นี่ครับต่อ สีขาวตัวกลางนะครับผม ส่วนสีน้ำตาลฝั่งนอกทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราบัดกีไปเลยครับ นี่ครับบัดกีแบบนี้ไปเลยนะครับ น้ำตาลอยู่ฝั่งนอกนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับสีขาวอยู่ด้านในนะครับ ตรงกลางนะครับผม สีขาวอยู่ตรงกลางโอเคครับเดี๋ยวมาลองต่อเอาพุตดูนะครับ เราจะต่อเอาพุตนะครับ ตัวนี้เป็น Input นะครับ Input ก็คือเราเอาเสียงเพลงเข้านะครับผม ส่วนตัวนี้ Output จะออกรวมนะครับรวมไมค์กับรวม เสียงเพลงนะครับจาก volume นะครับเดี๋ยวเราปรับ volume เอานะครับ ต่อไปเราขั้นตอนต่อไปเรา ถอดแจ็คไปเลยนะครับ อืม โอ้ยแน่นมากเลยครับ ดึงออกไปเลยครับ นี่ครับ จากบลูทูธนะครับไป ไปเข้าตัวนี้แทนนะครับไปเข้าตัว แผงไมค์นะครับผม ตัวนี้ ผมใส่ซีคอมนะครับเพราะว่า ป้องกันเสียงรบกวนนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่นี่มันจะ มันจะดังงิ้งนะครับผม ซึ่งจะเป็นเสียงรบกวนนะครับเราถึงต้องใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ใส่ capacitor นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อย ไมโครฟารัดนะครับผม โอเคครับเรา ย้ายตัวนี้ไปอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ย้ายไปอยู่ข้างหน้า ผมว่าตัวนี้จะต้องต่อสายไฟเพิ่มนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับผม ตัวนี้ครับที่อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้เป็น output นะครับ output เราจะมาใส่ตัวนี้แทนนะครับผม วิ่งไป ตรงหลัง หลังปีนะครับ ใส่ไปเลยครับ บัตรกีไปเลยครับเขามีแจ็คครับแต่ว่า ผมไม่ชอบนะครับผมบัตรกีดีกว่า บางทีเป็นแจ็คเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลวมนะครับผมบัตรกีแน่นๆเลยนะครับ พอเรา มันอยู่ด้านในนะครับผมขี้เกียจแกะซ่อมนะครับทำให้มันแบบ แน่นหนาไปเลยนะครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับ แอล อาร์ อยู่ซ้ายขวานะครับแล้วก็ กาวก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ร้อนครับโอ้ผมไม่ได้นำแว่นมานะครับขออภัยครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปหาแว่นนะครับนี่ครับตาไม่ดีครับ ช็อตหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องไปเอาแว่นนะครับ สายตาสั้นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้สี่สิบห้าแล้วนะครับ เรียบร้อยครับนี่ครับเป็น output นะครับ output ต่อไปก็จะเป็นสัญญาณ สัญญาณบลูทูธนะครับ ใช้สายชีนนะครับสายชีนดีที่สุดนะครับผม เพื่อป้องกันเสียงรบกวนนะครับ อย่าไปใช้สายไฟปกตินะครับ นี่สายชีนมันจะมีกาวอยู่ด้านนอก กันความถี่ กันเสียงรบกวนด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องเอายาวมากนะครับผม เพราะว่ายาวก็จะ เสียงรบกวนนะครับ เสียงรบกวนก็จะเป็นอยู่สองประเภทนะครับ เสียงอึงกับวีดนะครับผม เสียงเสียง อย่างนี้นะครับเสียงเหมือนเสียงฝนตกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งมันเป็นเสียงที่น่ารำคาญนะครับผม บางคนก็ไม่ได้ยินครับแต่หูผมส่วนใหญ่ผมหูผม หูหาเรื่องครับได้ยินครับ นี่ครับก็รวบมานะครับอย่าให้เศษมันไป ช็อตนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะไม่ดังนะครับ ปัดกี้ก่อนแล้วก็ค่อยตัดสายก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องใช้หลักการอะไรมากมายนะครับผม สายไฟไม่แตกบัดกีให้อยู่แค่นั้นก็พอครับดัง แน่นอน นี่ค่อยตัดนะครับ บัดกรีแล้วค่อยตัด หรือตัดแล้วบัดกรีก็ได้ไม่ว่ากันครับ บลูทูธครับทีนี้ครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับคือเขียนว่า Input นะครับผมเราก็เหมือนเดิมครับ บัดกรีเข้าไปครับ ตัวนี้เหมือนเดิมครับกาวอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ standard เลยนะครับ ถ้ากลัวช็อตก็หากาว ลงแท่นอื่นก็ได้นะครับแท่นนี้ก็ได้นะครับได้หมดนะครับไม่ มันจ้ำกันหมดนะครับผม ถ้าบัดกรีไม่ดีก็จ้ำจุดอื่นก็ได้นะครับไม่ว่ากันครับ ขอให้เป็นกาวเดียวกันนะครับ โอเคครับอยู่แล้วครับทีนี้ก็เอาบลูทูธมาใส่นะครับ เราจะสอดมาฝั่งนี้นะครับผมเราก็ เอาฝั่งนี้มาใส่นะครับ โอ้มีแต่เล็กๆนะครับผม ตาเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วครับโอเคครับ สีขาวครับ เหมือนเดิมครับ ขาวแดงอยู่นอกนะครับผม กาวอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ standard basic นะครับ ตัวนี้ เล็กมากครับกลัวช็อตจังเลยครับ แต่ก็เดี๋ยวเอาแว่นมาส่องดูอีกทีนึงถ้ามันดังก็โอเคแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวลองเสียงดูก่อนก็ได้นะครับ ต่อไปไฟสองร้อยยี่สิบจำเลยนะครับเดี๋ยวดูปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กหรือเปล่าผม ไม่แน่ใจนะครับโอเคถอดปลั๊กแล้วนะครับ ตายได้นะครับผม ตัวนี้ไม่บัดกีนะครับตัวนี้ขันน็อต เดี๋ยวไปหาไขควงมาก่อนนะครับ นี่ครับต่อไปเราใส่สายไฟนะครับสายไฟอยู่ลายฝั่งขวานะครับผมตัวนี้ครับ มันจะมีสัญลักษณ์ เอ็น แอล นะครับผม ขออภัยมุมกล้องนะครับ เพราะว่า พื้นที่แคบหน่อยนะครับ โอเคครับขันเข้านะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสองร้อยยี่สิบมันอันตรายนะครับ ทีนี้เราก็ โอ้โห จะได้แบบไหนเนี่ย เป็นรูปแบบไหนเนี่ย แน่นเหลือเกินครับ แน่นเหลือเกิน ครับเดี๋ยวมาลองเสียง เสียงบลูทูธมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองเสียงไมค์นะครับโหลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด โอเคครับ ที่เหลือก็ เดี๋ยวเราเจาะรูนะครับ โอ้โห งานเจาะรูนี่เหมือนจะยากนะครับ แบบไหนดีครับ เจาะ ด้านหน้าดีกว่านะครับ เปลี่ยนแผนเลยนะครับ เพราะว่า สายไฟนะครับจะไม่ถึงนะครับ เราเจาะด้านหน้าเลยนะครับ เพิ่มอีกหรือเปล่าครับ น่าจะเพิ่มอีกนะครับผม โอเคครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ลองแย่ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเล็กไปครับ เดี๋ยวเราปาดเพิ่มก็ได้นะครับ มัน ไปจิ๊กซอว์ไม่ถึงนะครับ ต่อไปก็ ยึดบอร์ดเลยนะครับผม เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนนะครับ โอ้โห สวยงามครับผม ถ้าคนอื่นมาดูก็ว่าไม่สวยนะครับ แต่ว่าของผมว่าผมสวยงามนะครับ ก็ไม่รู้ครับ โอ้โอ้ ขออภัยครับ ยึดหม้อแปลงนะครับผม เดี๋ยวหาของพันสายนะครับผม เดี๋ยวเราทดสอบ อ่าเสียงก่อนนะครับ ว่ามัน ติดหรือเปล่าแล้วเราค่อยพันสายนะครับ โลโลทดสอบอ่าเงียบนะครับ โลโลโลทดสอบ โลทดสอบอ่ายังไม่ได้เสียบนะครับผมขออภัยครับ เดี๋ยวเราทดสอบไมค์ก่อนนะครับ เสียงเพลงก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเสียงไมค์นะครับทีนี้ครับเสียงเพลงมาแล้วครับ
โหลโหลทดสอบทดสอบ โหลโหลทดสอบทดสอบทดสอบโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่โอเคครับผม เดี๋ยวเรายึดตัวนี้เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเรายึดอ่า ตัวบลูทูธนะครับไม่ให้มัน กันช็อตนะครับผมแล้วให้มันขยับ ไม่ให้มันดิ้นได้นะครับ เพราะว่าเสียงเพลงมันจะสะเทือนนะครับผม ขี้เกียจยกไปเป่าลมนะครับผมไม่เป่าแล้วครับ ผมใส่ไปเลยนะครับ ปกติเราต้องใช้ลมเป่านะครับผม หนักครับหิวข้าวแล้วครับ ประกอบครับยัด กระทิงดุนะครับผม ไม่ใส่แล้วครับว่าจะใส่เบสกลางแหลมไม่ใส่แล้วครับ แน่นเกินไปนะครับ อ่ายัดเข้าไปเลยครับอืมหันตัวหนังสือขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะประกอบใหม่ทั้งหมดนะครับผม อ่า ผมจะถ่ายตั้งแต่อ่าตีตู้นะครับผม ว่าด้านในตีตู้เป็นแบบไหนกี่นิ้วกี่นิ้วนะครับวัดระยะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เป็นคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะทำ แนวแปลกๆไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็ทำทำไปนะครับอ้าวทดสอบเสียงครับใหม่อีกรอบนึงนะครับ
ฟังที่น้ำค้างที่
นี่ครับก็ จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ
โหลโหลโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผม
ข้างหลังก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็น sub bass นะครับผม ตัวนี้ก็ต่อเสียงเบสเพิ่มอีก เป็นขยายเสียงเบสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น input สำหรับสัญญาณเสียงจากข้างนอกนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็พ่วงลำโพงได้นะครับผม เป็นเสียงเบสนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่สวยครับ แต่ก็ใช้ได้ก็โอเคแล้วครับ นี่ครับชุดนี้นะครับจะเป็นหูเกาะนะครับผม แล้วเราก็จะวางตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเกาะ นี่ครับชุดนี้ก็จะประมาณนี้ครับ อ่าเป็น ตัวพ่วงกับมอเตอร์ไซค์นะครับผม เวฟร้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมตัวออกไปกันนะครับ